ขอดู อันนี้ขอถ่ายเป็นธรรมทานนะฮะเดี๋ยวเพราะว่าเมื่อกี้มันพูดเรื่องอื่นไปเยอะไงกลัวคนจะไม่ดูถึงตรงนี้ นะอันนี้ให้ดูนะฮะ อย่างที่บอกเนาะเล็บน้องนี่คือมันมีเอ็นงอกมากับเล็บด้วยไม่สามารถตัดเล็บได้เนาะ
ครับ
ตัดแล้วมันจะ เลือดไหลนะฮะก็เลยตัดไม่ได้เนาะ นะ แล้วก็ขาเนี่ยไม่ดูนะดูกันนะ ขออนุญาตเนอะขออนุญาตเนอะ แล้วขาเนี่ยไม่สามารถยืดออกได้
ครับ
คือนอนขดอยู่อย่างนี้เลย
ครับ
ไม่สามารถยืดได้เลยเนาะ นะมันเหมือนกับเอ็นมันเองแล้วมันยืดอยู่อย่างนี้เลย
ยึดเลย
นะฮะที่ผมมองตอนแรกผมบอกเอกว่าพี่เชื่อว่าเอกเนี่ยต้องเป็นโรคเวรกรรมซึ่งอาจจะทำกรรมอะไรเกี่ยวกับไก่ซึ่งผมไม่รู้มาก่อนว่าเอกทำอะไรมาแต่ผมรู้สึกความรู้สึกผมบอกอย่างนั้น แล้วคุณก็บอกว่าจริงเพราะว่าเขาเคยทำอะไรเกี่ยวกับลูกเจี๊ยบ สักอย่างหนึ่งเดี๋ยวให้เอกเล่าให้ฟังดีกว่าอันนี้คือเป็นเคสที่ผมอยากจะพูดถึงเรื่องเวรกรรมจริงเผื่อคนที่กำลังฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอยู่นะฮะได้ดูตรงนี้แล้วอาจจะทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย มันมีเวรกรรมจริงๆนะเรื่องพวกนี้ดูสภาพเลย เหมือนไก่เป๊ะตรงช่วง เล็บเล็บเนี่ยคือก็เลยบอกขออนุญาตน้องเอกให้เล่าเป็นธรรมทานหน่อยนะฮะว่าเวรกรรมมันมีจริงมันมีเคสที่เห็นด้วยตัวเองบางทีเราไปบอกว่าเวรกรรมมีจริงคนไม่เชื่อ แต่ถ้าเขาเห็นภาพว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นนะแต่ทำให้หลายๆคนที่ทำบาปอยู่อาจจะรู้สึก ถอยมาก็ได้นะฮะรู้สึกมีความคิดมากขึ้นเอกพี่ขออนุญาตให้เอกเล่าอีกรอบนึงนะฮะ
ครับ ครับ
ที่ว่าเมื่อก่อนนี้เอกทำงานอะไร
เคยไปทำอยู่ฟาร์มไก่ เป็น
ฟาร์มไก่
อยู่แผนกโรงฟัก เอาไข่เข้าไปฟักในตู้อะออกมาเป็นลูกเจี๊ยบแล้วก็ส่งไปตาม
อืม ครับ
ที่เขาเลี้ยง
อืม
ทีนี้มัน เวลาราคาเหมือนกับว่าราคาลูกไก่ตก เขาก็จะเก็บไว้ทำลายเพื่อพยุงราคามั้ง
อืม อืม
ถ้าผมเข้าใจอย่างนั้นนะ
อืม
ก็ จะมีคนจาก บริษัทใหญ่เนี่ยไปดูการทำลาย
โอเค อืม
คือจากกรุงเทพเนี่ยไปที่ฟาร์ม
อืม
พอเขาไปถึงเขาก็อย่างสมมุติว่าอาทิตย์นี้ทำลาย5,000ตัว
อ่า
ก็คือพอมานั่นก็เอาถังมาเลยถัง
ถังใหญ่ๆสองโอ้
200ลิตร เป็นพลาสติกอ่ะ
อ่าฮะ
ก็มาตั้งเรียงแล้วก็แกะฝากล่องแล้วก็เททั้งเป็นๆงั้นอ่ะ
ลูกเจี๊ยบ
ฮะกล่อง102ตัวกล่องหนึ่งมี102ตัว
อืม อ่า
เทใส่ลงไปเลยเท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 มันก็จะไปทับทับทับมันก็ตายกันอยู่งั้น
อืม
ส่วนถ้าไม่ตายก็คือ ตอนทำลายตอนเที่ยงก็คือเอาถังไว้ตั้งกลางแดด
ให้แดดเผา
ให้แดด เผาไอ้ตัวที่ยังไม่ตายเพราะไก่พวกนี้มันจะโดนความทนความร้อนไม่ได้มันก็จะตาย
อืม
บางตัวไม่ตายก็ มี
อืม
เวลาพอนั่นเสร็จปุ๊บพอถึงตอนเย็นก็ ขับรถเข้าไปทิ้งหลังฟาร์มมันจะมีขุดหลุมไว้เป็นท่อ
อืม
เหมือนกับถังส้วมเราอ่ะ
อืม
ขุดลึกลงไปฝาปิดพอนั่นไปก็ไปเทใส่ลงไป
อืม
เทใส่เทใส่
ครับก็คือฝังดิน
ทำลาย บาง ทีอาทิตย์หนึ่งทำลายสองหนก็คือ วันจำลายวันพุธกับวันศุกร์ หรือไม่ก็เก็บไว้เสาร์อย่างเงี้ยแล้วแต่
เชื่อไหมว่าแล้วตอนแรกเนี่ยคิดได้ไหมว่าตัวเองคือว่าตัวเองทำอะไรกับลูกเจี๊ยบทำอะไรกับไก่ไว้ตอนแรกคิดได้ไหมหรือว่ามารู้สึกตอนที่พี่พูด
เคยคิดหนหนึ่งเพราะว่ามาเห็นเล็บตัวเองสามเล็บเนี้ยถึงได้นึกขึ้นได้
ว่าเป็นเกี่ยวกับไก่
เพราะว่า ไก่มันจะมีอยู่สาม
ใช่สามนิ้ว
นิ้วนั่นแหละแล้วก็ทีนี้มัน พอมาเห็นแล้วมันทำไมมันดูมันคล้ายๆ
คล้ายๆตีนไก่นะ ของเล็บ
คล้ายๆอะไรแบบเนี้ยก็เลยมานอนนึก เคยอาจจะเป็นเวรกรรมติดจรวดมั้ง เพราะว่าเคยไปทำฟาร์มไก่ได้ 2-3 ปีแล้วก็
ดูมันจะเหมือนมาก
มาเป็น
มันจะเหมือนแบบเหมือนตีนไก่มากไหมโอเค เนาะอันนี้คือที่พี่ให้เอกเล่าเนี่ยเพราะว่าพี่เชื่อว่าหลายๆคนที่ฟังเรื่องเอกเนี่ย อาจจะเชื่อเรื่องบุญบาปมากขึ้นแล้วก็เชื่อเรื่องเวรกรรมมากขึ้น จึงเลยขอให้เอกเล่าเรื่องนี้เป็นธรรมทานซึ่งตอนนี้เอกก็ได้แบบว่า ได้โดนแบบนี้นะฮะกับเรื่องเวรกรรมเขาตามเอกแล้วเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ เรื่องตรงนี้อยากให้ทุกคนมองว่า เอกเขาก็รู้สำนึกผิดในสิ่งที่ตัวเองทำเพราะทุกคนมีการผิดพลาดนะตอนที่ทำอาจจะไม่ได้คิดตอนนี้ที่น้องโดนเนี่ยโดนมาเยอะสาหัสแล้วก็เลยตอนนี้อยากให้ทุกคนได้ช่วยเหลือนะครับ
คือเพราะว่า ใจอ่ะเราก็ไม่อยากทำแต่ในเมื่อมันเป็นคำสั่งเราก็ต้องทำเพราะเราเป็นพนักงาน
ต้องการเงินว่างั้น
เราก็ต้องทำเขาสั่งมาก็ต้องทำ
เอาเงินไปเลี้ยงครอบครัวนะ โอเคน้องนี้น้องเป็นสะเก็ดเงินตรงนี้นะครับแล้วก็เนี่ยมันขาพี่ดูว่าเอกทาแป้งตอนแรกไม่ได้ทา
ไม่ทาเป็นสะเก็ดทั้งตัวเลย
แล้วก็มันรู้สึกปวดไหมอะไรได้ไง
ปวดฮะนอนเนี่ยอย่างมันที่นอนมันแข็งไงมันเหมือนกระดูกชน